เราจะมาดูกันว่าวันนี้ AI ช่วยอะไรธุรกิจของคุณได้บ้างนะครับ หลากหลายธุรกิจนะครับก็มีความแตกต่างกันในมุมของการทำงานนะครับหรือการนำเสนอหรือการใช้ AI มาเพื่อช่วยการทำงานหลาย ๆ อย่างในธุรกิจของเรา ดังนั้นคือจะฉายภาพรวมทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีหลากหลายมุมเลยในการที่ท่านสามารถเอา AI ไปช่วยได้ แต่เบื้องต้นเลยทางผมเองอาจจะไม่รู้ว่าธุรกิจของท่านเจาะจงในมุมของการทำงานในรูปแบบไหนนะครับ ดังนั้นคือผมจะพาไปดูก่อนว่า แล้วถ้าเป็นผมจะเริ่มนำ AI เข้ามาช่วยการทำงานเนี่ยเริ่มตรงจุดไหนได้บ้างนะครับ จากภาพที่ปรากฏในหน้าจอนะครับ อันนี้คือเป็นการเรียนรู้ของ AI นะครับ ผมได้ทำการให้ AI วิเคราะห์เชิงลึกในมุมของการใช้งานฟังก์ชัน Deep Research นะครับ ซึ่ง AI ในหลายตัวในปัจจุบันเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ วิเคราะห์โดยตั้งคำถามว่าจริงๆ แล้วในธุรกิจ SME ส่วนใหญ่เนี่ยมีงานอะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถให้ AI เข้ามาช่วยหรือแม้กระทั่งทำงานแทนมนุษย์ได้บ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในการสั่งงาน AI ของผมเพื่อได้คำตอบในส่วนนี้ผมสั่งงานโดยระบุว่าต้องการใช้ AI ในลักษณะของเวอร์ชันที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือเวอร์ชันฟรีนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมได้คือภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าปัจจุบันนี้ในธุรกิจอย่าง SME ธุรกิจหนึ่งเนี่ยเราสามารถนำ AI มาช่วยงานหรือแม้กระทั่งทดแทนการทำงานของบุคคลในส่วนไหนได้บ้างนะครับ ออกมาเป็นกราฟในลักษณะนี้นะครับ โดยมีหลากหลายงานเลย ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านการตลาดการขายงานบริการ การจัดการบริหารภายใน อาจจะเป็นระบบหลังบ้านนะครับ รวมถึง ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับ การเงินการบัญชีแล้วก็ฝ่ายเทคนิคต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสามารถดูในรายละเอียดได้ในตัวเว็บไซต์นะครับ ก็มีลิงก์ไว้ให้เราสามารถกดไปลองดูได้นะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย AI มีการ ทำงานแทนหรือช่วยเหลือเราในส่วนไหนบ้างในธุรกิจของเราได้ หรือท่านอาจจะลองไปศึกษาวิเคราะห์ในมุมของธุรกิจของท่านเองก็ได้นะครับ อาจจะเจาะจงไปว่าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ หรืออาจจะเป็นธุรกิจส่งออกนะครับ ก็สามารถให้ AI วิเคราะห์ได้ว่ามีมุมการทำงานของธุรกิจของท่านในส่วนไหนบ้างที่สามารถนำ AI เข้ามาใช้ได้นะครับ ผมพามายกตัวอย่างในมุมหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพวิธีการใช้เลยแล้วกันนะครับเบื้องต้นเราเรียนรู้แล้วแหละว่ามีหลายส่วนของการทำงานเนี่ยที่นำ AI เข้าไปใช้งานได้นะครับ แต่เรามาลองดูซิว่าใช้งานจริงๆเนี่ยทำยังไงได้บ้าง หรือว่ามีมุมไหนที่น่าจะตรงกับธุรกิจเราบ้าง ผมเอายกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ AI เหมาะสมทีเดียวที่จะนำเข้ามาช่วยเหลือธุรกิจของท่านนะครับ เราสามารถใช้ AI ในการจัดการบริหารธุรกิจได้ในมุมของการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้านะครับ ข้อมูลที่ผมมีอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ อาจจะหลายท่านเนี่ยก็ปัจจุบันก็มีการเก็บข้อมูลส่วนนี้ไว้แล้วพอสมควรนะครับ ถ้ามีข้อมูลในส่วนนี้เราสามารถให้ AI เป็นเพื่อนช่วยคิดเราได้เลยว่า จากข้อมูลตรงนี้เราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับ จากภาพที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูล จำลองขึ้นมานะฮะอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงของบุคคลท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เป็นข้อมูลของลูกค้าซึ่งประกอบด้วยชื่อนามสกุลเพศอายุเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับ ที่อยู่นะครับ แล้วก็อาชีพหรือเบื้องต้นอาจจะมีเงินเดือนบ้างนะครับ เราพอจะเก็บข้อมูลของลูกค้าในส่วนนี้ได้ก็ถ้าเป็นแบบเดียวกันกับตัวอย่างที่ผมนำมาก็ดีเลยนะครับอาจจะลองใช้กรณีศึกษา ทดลองนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ ผมนำข้อมูล ในส่วนของเป็นข้อมูลลูกค้านะครับ ให้ AI ในเวอร์ชันเรียกว่าเป็น AI เวอร์ชันฟรีแล้วกันนะครับ เป็น Chat GPT นะครับ ปัจจุบันนี้ AI ในหลาย ๆ ค่ายเราสามารถที่จะ อัปโหลดหรือนำส่งข้อมูล เข้าไปในระบบได้ตัวอย่างเช่น ผมก็มีข้อมูลลูกค้าเป็นไฟล์เอกสารไฟล์หนึ่งเป็น text file นั่นเองนะครับ เป็นไฟล์ที่ไม่ได้มีรูปแบบอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นข้อมูลลูกค้าอัปโหลดไปนะครับ ผมใช้คำถามง่าย ๆนะครับในมุมของอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมมีอยู่เนี่ยมันจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับธุรกิจผมได้บ้าง ผมมีข้อมูลลูกค้า ผมเคยได้ยินมาหลากหลายที่เลยว่าเราสามารถใช้ในเรื่องของ Data Analytics หรือเอาข้อมูลของลูกค้ามาวิเคราะห์ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจได้ แต่เอาจริง ๆ ผมจะใช้ขึ้นมา ผมอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่า แล้วใช้อะไรได้บ้างนะครับ ผมก็ตั้งคำถามแบบนี้กับ AI ง่าย ๆ เลย คือผมสามารถเอาข้อมูลจากไฟล์ลูกค้าเนี่ยไปใช้เรื่องใดได้บ้างที่จะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจผม นี่คือคำถามง่ายๆครับ อย่างที่บอกคือ AI ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ ตรรกะหรือ logic หรือภาษาที่มีความเฉพาะทาง หรือภาษา programming ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราใช้ภาษาที่เราใช้สนทนาทั่วไปได้เลยนะครับ ผมถามแบบนี้สิ่งที่ผมได้นะครับ AI ตอบมาผมให้ผมทราบถึง 12 มุมด้วยกันในการที่นำข้อมูลตรงเนี้ยนะตัวอย่างตรงนี้ที่เป็นข้อมูลลูกค้าใช้อะไรได้บ้างนะครับ ลองดูคร่าวๆนะครับ 1 คือนำไปวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย หมายความว่าแบ่ง segmentation หรือแบ่งเป็นกลุ่มจากข้อมูลทั้งหมดที่มีเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มๆของลูกค้าที่เรามีอะไรได้บ้าง หรือจะลองหาลูกค้าที่มีมูลค่าสูงในแต่ละช่วงเวลานะครับ ก็คือเราดูว่าลูกค้าท่านนี้มีการใช้จ่ายหรือมีการเข้ามา เชื่อมโยงกับธุรกิจเรามากน้อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหน หรือสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจเราได้มากแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็น value customer นะครับ ก็วิเคราะห์ในส่วนนี้ได้ ข้อ 3 นะครับคือมุมของการที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่เขาซื้อบ่อยๆ เป็น life cycle หรือ เดือนไหนที่จะมีการตัดสินใจซื้อบ่อยๆ ของลูกค้าแต่ละช่วงแต่ละท่านนะครับ หรือแม้กระทั่งช่องทางอื่นๆทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมไปได้ เช่นมีการใช้โซเชียลมีเดียไหนในการเข้าถึงธุรกิจของเราบ้างนะครับ 4 personalized target นะครับ หรือเราอาจจะนำเสนอ ข้อมูลเนื้อหาคอนเทนต์ให้ตรงกับลูกค้าแต่ละคนได้มากขึ้น เพราะตอนนี้เรามีข้อมูลหมดแล้วนะครับของลูกค้าแต่ละส่วน เช่น ช่วงอายุ วัยการทำงานต่างๆนะครับ การวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าที่สูญเสียไปนะครับหรือ churn analysis หรือ churn rate นั่นเองก็คือลูกค้าที่ไม่ได้ใช้จ่ายหรือไม่ได้มาติดต่อกับธุรกิจเราอีกต่อไปแล้วนะครับ อาจจะ เหมือนยกเลิกการทำสัญญากับธุรกิจเราไป หรือไม่เคยกลับมาซื้ออีกเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถนำข้อมูลส่วนนี้มาวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกัน มีการวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้าเพื่อใช้ในการพัฒนาสินค้าและบริการได้ด้วยนะครับ มีการนำข้อมูลส่วนนี้ไปทำในเรื่องของ email marketing ได้นะครับ เพราะว่าถ้าธุรกิจไหนที่มีข้อมูลอีเมลของลูกค้าเราสามารถที่จะเลือกรูปแบบในการส่งอีเมลให้เฉพาะเจาะจงกับแต่ละลูกค้าได้เลยนะครับ รวมถึงวิเคราะห์การเติบโตศักยภาพของธุรกิจเราเองนะครับ การ upsell cross-sell ในโอกาสต่างๆ เช่น ถ้าลูกค้าซื้อแล้ว น่าจะเหมาะสมที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ สามารถซื้อคู่กันไปได้นะครับ ก็สามารถที่จะนำเสนอโปรโมชั่นโดยการใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าส่วนนี้ได้นะครับ หรือเอาลูกค้าข้อมูลโปรไฟล์ของลูกค้ามาทำการตลาดแบบเชิงรุก โดยการทำโฆษณา หรือออกโปรโมชั่นให้ตรงใจกับลูกค้าได้มากขึ้นก็ทำได้นะครับ การ ประเมินหรือทำนายการตัดสินใจซื้อของลูกค้าจากข้อมูลส่วนนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ การแบ่ง demographic นะครับ อย่างเช่นประชากรศาสตร์ เรื่องของอายุเพศวัยออกมาเป็นเทรนด์ให้เรารู้ว่าธุรกิจของเราตอนนี้สินค้าและบริการของเรามีแนวโน้มไปในกลุ่มลูกค้าในช่วงวัยไหน ช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ หรือเพศหญิงเพศชายก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จากเรื่องง่ายๆตรงนี้นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการโยนข้อมูลลูกค้าที่ผมมีอยู่แล้วในธุรกิจนะครับเนี่ยหลายท่านอาจจะมีเช่นเดียวกันกับผมนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปโดยใช้ AI เวอร์ชันที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ให้ AI เรียนรู้ว่าภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ไปในมุมไหนเพื่อให้เป็นประโยชน์กับธุรกิจเราได้บ้างนะครับ นี่คือทั้งหมด 12 รายการ ท่านอาจจะลองเจาะจงเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ ว่าในมุมของธุรกิจเราเช่น เราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม เราเป็นธุรกิจบริการเกี่ยวกับ health and wellness นะครับ เราสามารถให้จะ AI นำข้อมูลเหล่านี้ไปช่วยเหลือเราในมุมไหนได้บ้างนะครับ จากข้อมูลตรงจุดนี้นะครับ ผมก็อยากจะทำให้ดูเป็นทางการได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นผมมีข้อมูลแล้วก็อยากจะได้ข้อมูลที่เจาะจงมากขึ้น ในระดับที่ผู้บริหารอ่านและเข้าใจได้นะครับ ยกตัวอย่างทั้งหมด 12 ข้อที่ AI ให้มานะครับ ผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วใช้ได้จริงแค่ไหนหรือว่าพอลงมือปฏิบัติจริง เราสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนแค่ไหนนะครับ ผมก็ลองต่อยอดนะฮะอันนี้เรียกว่าเราสามารถถามอย่างต่อเนื่องได้เนาะผมอัปโหลดข้อมูลไปให้ AI list ออกมาว่า เอาข้อมูลส่วนนี้ไปทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจได้บ้าง ผมได้มาถึง 12 ข้อ แต่ผมบอกว่าในฐานะผู้บริหารแล้วผมอยากได้หน้าจอที่เป็นสรุปแล้วกัน ผมไม่อยากได้ทั้งหมด 12 ข้อ ผมก็เจาะจงเลยว่าขอเป็นข้อ 1 ข้อ 4 ข้อ 12 แล้วก็แสดงเป็นหน้าสรุปเป็นแดชบอร์ดอาจจะเป็นกราฟต่างๆ เพื่อให้ผมเข้าใจง่ายๆนะครับ อาจจะเป็นผู้บริหารบางท่านที่อยู่ในธุรกิจ SME แล้วแต่ว่าต้องการการสรุปชัดเจนมากขึ้นหน่อย ไม่เอาเป็นภาพกว้างๆนะครับ ผมก็ให้ AI ต้องย้ำว่าเป็น AI เวอร์ชันฟรีในการช่วยจัดการในมุมนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่ได้ก็คือปัจจุบันเนี่ย AI สามารถที่จะผลิตคอนเทนต์หรือเนื้อหาต่างๆ ออกมาได้ไม่ใช่แค่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ปรากฏข้างหน้าอยู่ตอนนี้ก็คือการสรุปจากข้อมูลลูกค้านะครับ โดยเป็นการสรุปในเชิงของการบรรยายหรือการนำเสนอให้กับผู้บริหารได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมบอกว่าผมต้องการแค่เรื่องของ customer segmentation ว่าในข้อมูลของลูกค้าที่เรามีอยู่ตอนนี้จะแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ และสามารถที่จะออกแบบโปรโมชั่นให้เจาะจงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอย่างไรได้บ้างลองยกตัวอย่างให้หน่อยนะครับ นี่ก็คือเป็นหน้าแดชบอร์ดสิ่งที่ผมเห็นทั้งหมดเลยจากข้อมูลที่ลูกค้าที่ผมมีนะครับ รวมถึงภาพของเทรนด์ต่างๆสำหรับธุรกิจของเรามีอาชีพไหนบ้างที่ตัดสินใจใช้บริการหรือซื้อสินค้าของเรามากที่สุดนะครับ แบ่งแนวโน้มออกมาเป็นแผนภูมิแท่ง รวมถึงสรุปออกมาเป็นแผนภูมิวงกลมได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือเกิดขึ้นได้ภายในเวลาที่อาจจะไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำเราได้ข้อมูลสรุปที่เป็นหน้าแดชบอร์ดเป็นหน้าตาราง เป็นข้อมูลสรุปที่ดูแล้วเข้าใจง่ายสำหรับผู้บริหารได้เลยทันทีนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ภาพรวมทั้งหมดที่พามาฉายภาพให้เห็นก่อนว่าวันนี้เราจะประยุกต์ใช้ AI ในมุมของธุรกิจเราทำอะไรได้บ้างนะครับ